ค่ำคืนนี้นะครับ
ครับผม
ใครร้องได้เต้นได้ช่วยกันร้องช่วยกันโยกนะครับ
อ่าฮะ
พร้อมกันแล้วไปกันเลย เด็กใต้สตอถึงดูไม่หล่อแต่หน้าไม่มองก็แล้วกัน รักเธอรักจริงไม่คิดลองฝัน คงไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ไม่เป็นกระบือแต่ลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกันช่วยกันนะเว้ยพี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกมึงนอนนึกกันละทุกวันแล้วพี่นั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งรุงโนราเที่ยวงานชักราสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ้อว่าอ้อ สนุก เอาอ้ออ้อ รอบสุดท้าย สาวเสื้อลายช่วยกันหน่อยเว้ย พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลง พี่จะพาน้องตก ด้วยกันสองคนเอาพี่จะพาน้องไปแต่นั่งรุงโนราเที่ยวงานชักราสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่และสุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปพี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกมึงนอนตึงและทุกวันเราไปนั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปและละนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักราสืบทับประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ๋ออ๋อ ขอบคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณน้องสาวด้วย อ๋ออ๋อ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ อ๋อ โอเคกันอยู่หรือเปล่าพี่น้องเอ้ย Let's go Yeah Hey เอาไหวไหวหรือเปล่าเพ่
ไหวไหวหรือเปล่าเพ่
เอาไหวไหวหรือเปล่าเพ่
ไหวไหวหรือเปล่าเพ่
เอาไหวไหวหรือเปล่าเพ่
ไหวไหวหรือเปล่าเพ่
โอเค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  โอเค Are you ready?
บอกดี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 บอกไปดีไปดีชอบแบบ that
ไปไป เอ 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 โดนโดนโดน
Look at you now, look at me. Are you Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
นับหนึ่งนับสอง one two three ฉันเธอ ฮ่าฮ่าถึงจะอาบน้ำแล้วเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาตัวเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามนา
สุขใจและได้คนลังควายควายก็เลยเลี้ยงยา ร้องอกอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องเมื่อเวลาฝนพรำ
นกน้อยอุไรพรนะนกเขาบินดอนดอนมานอนละดัง ลมพัดชอยชื่นเชา สาวอาบน้ำอยู่ในรำประโด โยกไปหนุ่มๆสาวๆที่ยังไม่มีคู่โอ้ย
อันนั้นโน รายางยางคนเลี้ยวมองจองอันว่าตัวโก อันตัวน้ำร้อนละกันละตัวหอยโกอันว่าลำประโดเต้ายังคงลอยคอ
มือทับผัก เขียวเหลืองเรื่องรองข้าวรวงสีทองมองสวิตผู้ชอบนางอันใครว่าใครนั้นใครยกยอที่ไทยสี่สองฟังเป็นเพลง
โอ้ ให้เป็นเล่น
วันนี้ขึ้นเลย
ละกันไม่ใจปองถ้าได้หัวเนื้อทองมาที่ละควายสองทุ่ง ในสุขคนฟังละกันละวันอยากรุงจะว่าละกันลุกบนหลังควายในยามเย็น
เฮ้ฮ่าฮ่า
เชื่อ
จะอ่านนาและเมื่อเวลาเย็นเป่าคุยแล้วก็จะเคยเดินเล่นแล้วพาจะบินมาเดินเล่นในยามเช้า
เที่ยวเรือเมื่อเรืองรองข่าวรวงสีทองฟองต่อไว้ชูช่อกระตักกระไทยและเอ็นใครยกยอกเสียงก็ปัดสีทอง
ฟัง มาจังบ้องพลายนวดเนื้อทองมากินแล้วควายชม
สอง
ผมผมใจแล้วครั้งเราวันยานารุเล่นจังหวะตา
คนละ
ควายในคำเพลง
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเด็กจากอามาเวลา เป่าคุยรักเลยเดินเล่น
คอขาดประเด็นไม่รู้ว่าเป็นอะไรตา
อ๋อ
เพียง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 
เฮ้
โอ้โห สาวสาวคนไหน
อ่าฮะ
สาวสาวคนไหนยังไม่ถึงสามสิบขอเสียงหน่อยเด้ รักทุกคน เฮ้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  ไปไปไป
เชื่อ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 
ขอบคุณนะฮะ
อ๋อ
พอทาบายุของตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเปล็บเปล็บ
อ่าฮะเฮ้เฮ้เฮ้
น้องอายุสามสิบสามสิบแล้วทำไมยังสวย
ยังตื่นตื่นตื่นตากระนองเอ้ยขาวจับขาวดำอาบโวย เฮ้ยเฮ้ย พิษยังหวานเสียด้วยปากป่วยละยังมองตาแป๋ว
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเดืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้า
ยังจะโอ้โห
แม่เจ้าสะจนหน้าดี
นี่แม่มะพร้าวเนื้อตาละน้องเอ้ยมามันเอาอีตอนละสามเฮ้ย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 โอ้ยแม่กินขมิ้นสองสามสิบนะดูสิยังสวย
คนไม่มีผัวชูมือหน่อยจ้า สวยทุกคนเลยโสดได้ไงอะเธอ สุดยอด ยาวไปเลย
โอ้โห ไป
โอ้ใครรักจะเชื่อว่าแม่บุญเดืออายุมากแล้วสามสิบยังเจ้า
ยังแก้ว
แม่แจ้วเสียจนหน้าดี
อีแม่มะพร้าวเนื้อตาน้องเอ้ยมามันเอาอีตอนละสามเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าโอ้ยแม่แก้มสองกินละสามดูสิยังสวย
โอ้โหเหมือนไปเก็บกด
ใช่เก็บกด เอ้า
ใครยังไม่มีผัวชูมือสูงๆหน่อยเลย ขออนุญาตชวนน้องแต่งงานยอกด้วยกันสาวสวยนครปฐมเลย
ไป
ขอบคุณคุณพี่ด้วยเลย ขอบคุณนะฮะขอบคุณไปรุ่นด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะ
ไอ้หนูเบาลูกเบาเบาเบา เฮ้
ทำไมน้องไม่ แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความสาวให้เดาใจไว้คอยใครแล้วนะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินกามันเรือขึ้นทางเอ่ยชา ใครจะมาเมียนมองและหมายตาตอนวัยชราหย่อนยา
แต่งงานเถิดน้อง ไปเดี๋ยวก็มองข้ามผ่านยังไงเดี๋ยวไปไปลายกมาบ้านเราไปส่งทางถึงสวรรค์เลยเนาะ
ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน
ไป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  สามชาติน้องจะเร็ว
เออ ชิชิเชอเตรียมตัว
มีผัวหรือยังน้อง
มีหรือยังมีหรือยัง
วันนี้ก็มองข้ามผ่าน
One two three
เดี๋ยวได้ไปลายกมาบ้านละไม่สงสารหมดสวรรค์เลยเนาะ
โอ้โห ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
Let's go.
ชิชะ เฮ้เฮ้เฮ้
เพลงนี้ครับ
ยังไงฮะ
ขออนุญาตจัดให้พ่อบ้านใจกล้าทุกคน
จริงหรือเปล่า
หนุ่มๆคนไหนรักครอบครัวส่งเสียงหน่อยโว้ย
โอ้โห
อาจารย์เพื่อน